ปิ้งปลาดุกนาครับพี่น้อง ปลาดุกนาตัวใหญ่แล้วเด้ครับ นี่ครับ กำลังมันครับผม ปลาดุกมันล่ะครับตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 โตครับ ครึ่งกิโลครับพี่น้อง ครึ่งกิโลครับ 75 บาท ปลาดุกมันนะครับ เฮาสิมาตำหมากถั่วกินกับปิ้งปลาดุกเนาะมื้อนี้เนาะ <coughs> นี่ครับ ปลาดุกมันๆ ครับ ปิ้งไฟอ่อนๆ เหลืองๆ ครับผม เต็มเลยครับ เต็มมันเหล็กย่างเนาะครับเนาะ นี่ครับ ค่อยๆ ปิ้งไปพี่น้อง เฮาปิ้งปลาดุกสุกแล้ว เฮาจั่งตำหมากถั่วครับผม มันแล้วครับ มันสวดๆ เลยครับ ปลาดุก ต้มก็อ่อม แซ่บก็อ่อมครับ ถ้าปลาดุกมันแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุกนาครับ เอาปลาดุกนามาปิ้ง นี่ครับ เริ่มสุกแล้วครับผม เริ่มสุกแล้วปลาดุก แล้วก็สิค่อยเอาลงใส่ถาดเนาะครับเนาะ ขยับตัวที่อยู่นอกๆ เข้ามากลางๆ ให้มันสุก นี่ครับ เหลืองหอมๆ ครับ ปลาดุก เอาขี้เถ้ากลบไฟไว้พี่น้อง ไฟมันจั่งบ่ลุกครับ กำลังทยอยสุกครับผม นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับผม กำลังพอดีปิ้งนั่นแหละครับ นี่ครับ ปิ้งปลาดุกครับ มื้อนี้ปลาดุกนาครับ สุกแล้วเฮาตำหมากถั่วครับบัดนี้ ตำหมากถั่วสิเผ็ดๆ แหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ถั่วฝักยาวครับ ใส่ใบผักอีตู่นำครับพี่น้อง ตำหมากถั่ว มะเขือเทศครับ มะเขือเทศ แล้วก็หมากนาวเนาะครับเนาะ หมากนาว น้ำปลาครับ น้ำปลา ผงชูรสครับ นิดหนึ่งครับผม แล้วก็ปลาแดกครับ น้ำปลาแดกพี่น้อง นี่ครับ ตำหมากถั่วครับ หมากถั่วฝักยาวเนาะครับเนาะ หมากถั่วปียังบ่มีครับ ถั่วปีถั่วตั้งยังบ่มี ตอนนี้กินหมากถั่วฝักยาวไปก่อนครับผม ซิมเบิ่งก่อนครับ ตำหมากถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับปิ้งปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากันคักเลยครับ สองเมนูนี่เข้ากันครับ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ปิ้งปลาดุกกับตำหมากถั่วครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ลงมือได้แล้วครับพี่น้อง นะครับ ปิ้งเหลืองๆ งามๆ นี่ครับ มากินกับตำหมากถั่วครับผม